ลุ้นกันอีกแล้วครับพี่น้องจ๋าโอ้เจ็บเอวปวดขนกระสอบทรายมาโอ้ยพี่น้องจ๋ามาถึงเพแล้วอืมอันนี้กระสอบทรายชั้นเดียวอยู่ก่อนครับวันนี้ขนได้แค่นี้มอกเนี้ยแล้วก็ยาวไปถึงทางหน้าบ้านพุ่นนะครับพี่น้องจ๋า อืมนี่ แล้วมันหลุดไปทางเพครับเข้า ไหลเข้ามาเต็มเลยครับพี่น้องจ๋านี่เริ่มเข้ามาละ หินไอ้ไอ้ไรไก่ครับโอ้โหนักขนาดครับตอนเนี้ย คันไปตลอดตลอดขนาดอื สุดยอดอ่ะ ตัวตัวอย่างกับแมงมุมตัวน้อยๆครับแล้วก็ฆ่าตายยากขนาดนะครับมองก็ไม่จะเห็นนะครับมองตาเปล่านี่โคตรเห็นยากเลยพี่น้องจ๋าโอ้โหสุดยอดใครพวกผมเพิ่งโดนครั้งแรกในชีวิตนี้มันโคตรคันเลยพี่น้องจ๋าอืมขอบอก ใครบอกเคยโดนนะเอาสักกำเถอะม่วนแต่เตะ <laughs> จัดบ้านใหม่ครับพี่น้องจ๋ารื้อหมดเลยตอนแรกโอ้โหมีงู งูแมวเซาเอ้ยงูอะไรนะเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละหรือจังไม้โอ้โหตึงตะขาบตึงแมงป่องนักขนาดครับพี่น้องจ๋าก็รื้อจัดใหม่ก็คงจะต้องจัดกันไปเรื่อยๆครับ ตามนี้ครับพี่น้องจ๋าดีกว่าอยู่บ้านรกๆครับมาช่วยเปิ้ลเนี่ย ตามนี้ครับ รถมิสูของคุณพ่อ <laughs> กล้วยกินกล้วยเพื่อสุขภาพครับพี่น้องจ๋า คืนนี้ก็ลุ้นกันครับตกมาสองวันแล้วเนี่ย วันนี้จะเป็นจะได้บ่หู ก็คงเตือนแล้วมันขึ้นมอกเอียครับน้องจ๋ามอกเอียมอกเอียมอกเอียนะเลยมาหน่อยหนึ่งเนี่ยมอกเอียถ้าขึ้นขั้นนี้แล้วก็โอ้โหเรื่องใหญ่ละ แต่คิดว่าคงมาน่าถึงครับพี่น้องจ๋า ตามนั้นอันนี้แค่น้ำบนดอยนะครับแต่ถ้าน้ำวังขึ้นแหมกำนี่แย่แน่ครับแต่น้ำลงละน้ำวังลงแล้วครับบักขึ้น ตามนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนกรุงเทพมหานครด้วยนะครับแล้วก็หลายๆจังหวัดที่ถูกน้ำท่วมนะครับขอเป็นกำลังใจ ไม่รู้จะอู้จะใดละอีตาลุงป้อมบอกไม่ท่วมไม่ท่วม <laughs> กูไม่เชื่อมึงหรอกไอ้ห่า <laughs> เรียบร้อย ถ้ามึงบอกถ้ามึงบอกว่าไม่ท่วมแน่นอนตามนั้น <laughs> ขานี้มีคนแก่เลี้ยงแกะกับเจเลอ